คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เดี๋ยวเราจะไปกันที่สายของคุณปูครับคุณปูมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณปูที่ได้ไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนแล้วก็เจอเหตุการณ์ชวนหลอนครับเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมาปลอเรื่องนี้คุณปูเคยนำไปเล่าที่รายการอังคารคุมโปงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่อาจจะเคยฟังเรื่องนี้แล้ว เราเกี่ยวก้อยสัญญากันว่าเราจะไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญไม่เฉลยตอนจบของเรื่องนี้ในแชทที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยฟังตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณปู่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณปู่
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณปู่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้อยู่กาญจนบุรีครับ
อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่ครับ
<laughs> อากาศเป็นไงบ้างที่นู่น
ก็หนาวดีนะฮะ
หนาวเหรอ
หนาวอยู่นะฮะ
โอ
มันกลางคืน้นะพี่
ถือว่าอากาศเย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออคือหมายถึงว่าไปเที่ยวหรือว่าภูมิลำเนาอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ ขอมาเล่นคอนเสิร์ตครับพรุ่งนี้กลับแล้วครับ
อ๋อ มาเล่นคอนเสิร์ตนี่เป็นศิลปิน
ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิมันจะไม่แน่ใจได้ยังไงว่าตัวเองเป็นศิลปินหรือเปล่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะหมายถึงว่าเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นศิลปินเอาจริงๆ
ก็ก็เป็นก็เป็นศิลปินก็ได้ครับ
เอาเป็นศิลปินเหรอ
ครับก็ได้ครับ
บอกได้ป่าว่าอยู่วงอะไรชื่ออะไรยังไง
ได้ครับอยู่วงพาราดอกครับอยู่วงพาราดอกครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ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 
ฮะ
เอ่อพี่ปู่พาราดอก นี่คือ
ครับ
<laughs> ไปเล่นเอ่อดนตรีอยู่ที่เมืองกาญ
ใช่ครับ
เออแล้วก็โทรมาก็
เป็นงานประจำปีที่เมืองกาญ
ไม่บอกเลยนะว่าเป็นพี่วงวงพาราดอกเนี่ยโอ้โหขอบคุณมาก
ครับ อ๋อครับผม
เออ นะฮะเดี๋ยวนะหมายถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวของคุณปู่เนี่ยเคยนำไปเล่าที่อังคารคุมโปงนานหรือยังครับ
อ๋อก็เมื่อเมื่ออังคารที่ผ่านมานี่เองครับ
อังคารที่ผ่านมานี่เองถูกไหม
ใช่ครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเอ่อวันนั้นเนี่ยใครที่อาจจะได้ฟังก็ได้ฟังไปแล้วก็เชื่อว่าอีกหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ฟังผมคนหนึ่งยังไม่ได้ฟัง
ครับครับ
นะครับปริศนาในเงามืดเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
คือ ตอนเอ่อตอนนั้นเนี่ยเอ่อเรียนอยู่เอ่อชั้นเอ่อปวช
ครับ
แล้วต้องไปทำงานที่บ้านเพื่อน
ครับ
ทีเนี้ยบ้านเพื่อนเนี่ยจะอยู่หลังห้างแห่งหนึ่ง
ครับ
นะจะเป็นชุมชนหลังห้างแห่งหนึ่งย่านฝั่งธน
อืมอืม
ผมก็เอ่อก็ทุกครั้งอ่ะไปก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
คือวันนั้นอ่ะทำงานทำงานต้องต้องส่งเอ่อต้องส่งอีกวันหนึ่งก็เลยแบบต้องให้เพื่อนช่วยแล้วเพื่อนจะไปกันหลายคนเป็นงานกลุ่ม
อืม ครับ
ก็พอทำเสร็จก็ขึ้นไปสังสรรค์ก็คือจะบอกนี้ก่อนว่าบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นตึกแถว
ครับ
ตึกแถวสี่ชั้น
ครับ
อ่าแล้วห้องของเพื่อนเนี่ยจะอยู่ชั้นสี่
อืม
แต่เราอาจจะขึ้นไปบนดาดฟ้าคือขึ้นไปสังสรรค์บนดาดฟ้ากินนู่นกินนี่ทำนู่นทำนี่กัน
ครับ
ทีนี้ข้างบนเนี่ยจะมีอยู่สองวงก็คือวงหนึ่งที่ปาร์ตี้อีกวงหนึ่งคือมาร้องเพลงข้างบนเนี่ยจะมีแทงน้ำปูนใหญ่ๆฮะเป็นพวกแบบเหมือนตึกทั่วไปเลยฮะแล้วก็จะมีราวกั้น
ครับ
กั้นแต่ว่าตึกนี้เป็นของเรานะ
ครับ
ตึกนี้เป็นของเขาอะไรเงี้ยคือแบ่งเขต
อืม
คนปาร์ตี้อ่ะขึ้นไปทั้งหมดแปดคนคนปาร์ตี้อ่ะตอนนั้นอยู่สองคนแล้วพวกผมหกคนเนี่ยมาร้องเพลงคนหนึ่งดีดกีตาร์คือนั่งพิงแทงแทงปูน
ครับ ครับ
ผมกับเพื่อนอีกสี่คนนั่งบนราวเป็นห้าคน
อืม
ก็ร้องเพลงสนุกสนานเฮฮากันไปก็ไม่มีอะไรทีนี้ตอนคืนเนี่ยแสงอ่ะมันส่องลงมาแล้วมันกระทบไปโดนอ่าแทงน้ำปูน
อืม
แล้วมันขึ้นมาเป็นเงาคน
อืม
ผมก็นึกสนุกอะไรพี่ก็คือลองนับดูลองนับเงาดูนับแบบไม่คิดอะไรเลยนะ
อืม
นั่งกันห้าคนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
ตอนนั้นก็งงว่ามันมีหกได้ยังไงเงามันสะท้อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็
เออ เออ
ก็ไม่มั่นใจแต่ตอนนั้นยังยังไม่รู้สึกอะไรนะก็ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งแล้วก็นับใหม่ก็นับอีกทีหนึ่งครั้งที่สองเริ่มนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
หกก็ยังมีหกอยู่คราวนี้เริ่มแบบเริ่มสงสัยแล้วว่ามันมาจากไหนแล้วไอ้เงาที่หกเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อา
ผมก็เลยเริ่มนับครั้งที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอหกปั๊บผมยืนขึ้น
เออ
ผมนี่หัวแถว
เออ
ผมนี่ยืนขึ้นเลยผมจะได้ดูว่าเงาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคือ
ครับ
พอผมยืนขึ้นปั๊บมันเป็นมันเป็นเงาผมที่ยืนขึ้นแสดงว่าต้องอยู่ในแถวนี่แหละอาจจะเป็นหางแถวหรือกลางแถวหรืออะไรอะไรสักอย่างแต่ผมคิดว่าอยู่ท้ายแถว
ครับ
แต่ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่รู้สึกกลัวนะเพราะว่ามันอยู่กันเยอะ
อืม
อยู่กันแปดคนอ่ะมันอยู่กันเยอะ
อืม ครับ
ทีนี้พวกที่นั่งอยู่กับผมเนี่ยสี่คนก็แบ่งกันไปกลับไปปาร์ตี้ต่อบางคนก็ลงมาหาไอ้คนดีดกีตาร์เหลือผมนั่งอยู่คนเดียว
ครับ
ผมก็นั่งอยู่สักพักนึงเหมือนมีอะไรมาสัมผัสผมที่หลัง
อืม
จากไหล่ซ้ายนะมาที่เอวขวา
อืม
ก็เหมือนเหมือนกับว่ามีมือมือคนเป็นมือซ้ายที่แตะลงมาที่นิ้วก้อยแล้วก็ลากลงมาเป็นนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้
อืม
แล้วก็เป็นนิ้วโป้งมาสะกิดเอว
ครับ
เท่านั้นแหละผมมากระโดดลงไปกลางวงเลยกลางวงที่เขาร้องเพลงกันนะ
เออ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรอยู่ๆกระโดดลงมาได้ยังไงผมก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงช่วยกูหาหน่อย เพื่อนก็งงบอกว่าให้หาอะไรผมบอกเออหาเถอะตอนนั้นน่ะ
อา
ผม อยากจะให้มันเป็นอะไรก็ได้ถุงพลาสติกขนนก ฝาเบียร์อะไรก็ได้แล้วแต่
อา
ผมจะได้ว่ามันมันเป็นสิ่งสิ่งนั้น
จะได้สบายใจ
แต่ผมกระโดด อ่าใช่จะได้สบายใจผมข้ามตึกผมข้ามตึกไปดูเลยนะ
เออๆๆ เออ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยพี่
ครับ
หนังยางสักเส้นยังไม่มีเลย
อืม
แล้วผมก็เลยแบบ เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนหัวเราะ
เออๆเออ
บอกว่าโอ๊ยคิดมากคิดไปเองหรือเปล่า
เออ
ไอ้แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบลมมาตีแบบลมมันมาแรงหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำให้มันเป็นอย่างนี้
เออ ครับ
ลมอะไรมันจะแรงขนาดนั้น
ครับ
ก็พอพอเพื่อนพอเพื่อนหัวเราะผมก็คิดว่าเออมันมันมันอยู่มันอยู่กันเยอะด้วยแหละพี่ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่รู้สึกกลัว
อา อา
ทีนี้ กินเสร็จเนี่ยประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ก็เลยลงมาลงมาชั้นลอยชั้นลอยเนี่ยก็จะมีพวกเกมเพลย์อะไรอย่างเงี้ยเล่นบางคนก็หลับบางคนก็เล่นเกมต่อ อ่าผมก็ลงมาชั้นลอยก็คราวนี้ก็นอนง่วงกันอยู่ละแปดคน
อา อืม
ทีนี้พอถึงประมาณตีสอง
ครับ
ผมหิว ผมเลยชวนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปกินข้าวกัน
อืม
เพื่อนก็บอกว่าเลี้ยงด้วยนะผมบอกว่าได้แต่มึงต้องขึ้นไปเอาเงินกับกูนะ
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนมันเหมือนกับว่า จำได้ว่าเราเล่าอะไรอ่ะ
อืม
มันก็เลยบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวไปกินเป็นเพื่อนแต่ให้ผมอ่ะขึ้นไปเอาเอง
อืม
ผมก็ เออไม่เป็นไรขึ้นเอาเองก็ได้เพราะเรื่องอ่ะมันเกิดเหตุที่ดาดฟ้ามันไม่ใช่ชั้นสี่
อืม ครับ ครับ
อ่าทีนี้ผมก็เลยขึ้นไปคนเดียว ไปมืดๆขึ้นไปเลยคนเดียว
อา
ทีนี้อ่าตึกแถวอะบันไดมันก็จะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ซ้ายก็ขวาถูกไหมพี่
ครับ
อ่าทีนี้ก็เดินวนขึ้นไปวนขึ้นไปจนถึงชั้นสี่ คือชั้นสี่เนี่ยสุดบันไดขึ้นไปจะมีห้องอยู่สองห้องก็คือข้างหน้าบันไดมันจะเป็นห้องเพื่อนแล้วก็จะมีห้องข้างเป็นห้องที่ปิดอยู่
อา ครับ อืม
ผมเดินขึ้นไปเข้าห้องเพื่อน ไปหยิบกระเป๋าเงินแล้วจะลงมา
ครับ
พอลงมาอยู่ตรงหน้าบันไดกำลังจะลง
อืม
ไอ้ประตูห้องข้างๆนะ มันเปิดเปิดตอนไหนไม่รู้
อา
เพราะตอนที่ผมขึ้นไปอ่ะมันปิด
อา
แต่ตอนที่ผมกำลังจะเดินลงมันเปิดแล้วพอมันเปิดเนี่ย สุดประตูอ่ะมีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่
อืม
แต่ผมมองด้วยหางตานะ
อืม
คือหางตาผมเห็นแล้วผมแบบ คือตอนนั้นรู้เลยว่าก้าวขาไม่ออกมันเป็นยังไง
อาๆ
เพราะผมก้าวขาไม่ได้
อา
แล้วผมยืนอยู่อย่างนั้นผู้หญิง ก็ยืนอยู่สุดประตูมันห่างกันไม่ถึงเมตร
ครับ
ผม ผมแบบ ผมก็ไม่ขยับอ่ะเขาก็ไม่ขยับผมก็ไม่ขยับเหมือนกัน ประมาณเกือบห้านาที สักพักผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาพลิกตัวกลับมา
อืม
มาจ้องที่หน้าประตูแล้วเขาก็เคลื่อนตัวมาอยู่ตรงหน้าประตู
อืม
ตอนนี้ผมกับเขาห่างประมาณคืบหนึ่ง คืบเดียวที่
อืม
ผมก็ รู้สึกแบบขาก็ยังก้าวไม่ออกนะแล้วก็ไม่กล้าหันไปมองด้วยผมกลัวแบบถ้าหันไปมองแล้วเขาจะกุ้งเข้ามาหาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ตอนนั้นคิดโอ้โหต่างๆนานาเลย
ครับ
เหงื่อออกอากาศเย็นมันเหงื่อออก
อืม
สักพักหนึ่ง เขายืนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งเขาก็ยื่นมาแต่หน้ายื่นมายื่นหน้ามาแบบคือใกล้ผมมาก
อืม
ใกล้จนแบบจะหอมแก้มกันอยู่แล้วครับ
อืมอืม
แล้วมันแบบรู้สึกเหมือนเหมือนมีสติขาขยับได้พี่ผมกระโดดลงไปเลย บันไดผมไม่ได้วิ่งลงไปนะผมกระโดดลงไปเลย
อืมอืมอืมครับ
ตอนนั้นผมคิดว่าผมคิดว่าขาผมหัก เพราะว่าผมเจ็บขามากฝ่าเท้าก็เจ็บมากแล้วหลังกระแทกกำแพงพอกระโดดลงไปแบบกระโดดลงไปทีเดียวถึงเลยอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้ผมก็แบบคือเจ็บยังนอนขดอยู่ ตอนนั้นนะคิดในใจนะโอ้โหโดดมาขนาดเนี้ยหายไปเถอะ
อืม
ขอให้หายไปเถอะ
อืม
ผมก็เลยมองขึ้นไปข้างบน ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ข้างบนแล้วมองลงมาหาผมแต่ผมเห็นหน้าไม่ชัดนะ
ครับ
อ่ายังยืนอยู่เท่านั้นแหละผมไม่เจ็บขาละผมวิ่งลงมาเลยชั้นสามชั้นสองชั้นลอยแล้วก็วิ่งทะลุออกออกบ้านไปเลยเพื่อนผมก็เรียกบอกเฮ้ยรอด้วยคือตอนนั้นผมรอใครไม่ได้จริงๆ
อืม ครับ
เพราะผมเจอมาผมรอใครไม่ได้ ทีนี้แถวชุมชนนั้นน่ะมันจะมีร้านคอมพิวเตอร์ที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ผมไปรอที่ร้านคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ตีสองกว่ายันเจ็ดโมงเช้าเพราะว่าบ้านเพื่อนเนี่ย เขาขายกับข้าวเขาขายข้าวขาหมู
อืม อืม
แล้วเขาต้องลงมาทำของตอนเช้าผมวนกลับเข้าไปที่บ้านเจ็ดโมงเช้าคือเพื่อนผมมันหลับหมดทุกคน
ครับ
ผมก็เลยไปเจอพ่อพ่อของเพื่อน คือผมไปบอกป๊าผมเล่าทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างให้ป๊าฟังหมดเลยว่าผมเจออะไรมาบ้างเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
ป๊าเขาไม่ได้ตกใจ ป๊าเขาไม่รู้สึกแปลกใจเลยเขาบอกว่า
อืม
อืมแถวนี้เขาเจอเยอะนะ
อืม
ป๊าเขาเล่าว่า บางคนน่ะมาหาป๊าแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงปล่อยคนแก่ให้ไปยืนอยู่บนดาดฟ้า
อืม
ป๊าเขาบอกว่าเขาเนี่ยแก่ที่สุดในบ้าน
อืม
เขาไม่เคยเอาญาติพี่น้องมานอนบ้าน
ครับ
ฉะนั้นไม่มีแน่นอน
อืม
แต่ที่แปลกก็คือคนที่บ้านไม่เคยเจอป๊าเขาก็บอกว่าที่บ้านอยู่กันมาเขามีก็คือมีป๊ามีม้าแล้วก็เพื่อนผมแล้วก็น้องเพื่อนผมอีกสองคน
อืม อืม
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลย
ครับ
แต่ ผมเจอ
อืม
อีกหลายวันถัดจากนั้นผมก็ขึ้นไปดูห้องนั้นนะห้องที่ไม่เคยเปิดนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเปิดเข้าไปดู ว่ามันมีอะไรเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วห้องเนี้ยเป็นห้องพักเก่าแต่เขาย้ายพระออกไปหมดแล้ว
อืม
แล้วผมก็เข้าไปก็คือเจอแต่หิ้งพระ แล้วก็ห้องคือไม่ทำความสะอาดเลยคือหมายความว่าไม่มีใครไม่มีใครเข้ามาเลยเพราะวันที่ขอ
ครับ
ขอเข้าห้องอ่ะก็คือไปเอากุญแจจากป๊า
อืม
ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็น เจ้าที่
ครับ
หรืออะไรสักอย่าง
อืมอืม โอ้โหบอกว่าเป็นเจ้าที่เหรอ พูดยากพูดยากเลยนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พูดยากเลยอ่ะคือ
ผมผม
คือ อืม ว่าทางทางทางเจ้าของที่เองก็บอกว่ามีคนเจอบ่อย แต่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปถูกไหมครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีอะไรกันแน่มันมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญคือมีคนเจอบ่อยไง
ใช่ครับ ใช่
เออ
แต่ไม่ใช่คนในบ้านเลย
ครับ
แล้วเพื่อนผมไปนอนกันตั้งหลายทีไม่มีใครเจอ
อืม อืม
ผมไปนอนไม่กี่ครั้งผมเจอผมน้อยใจนะทำไมผมเจออยู่คนเดียว
อืม อืมอืม
จริงๆผมรู้สึกผมน้อยใจมากเลยทำไมต้องมาหาผมอะทำไมไม่ไปหาคนอื่นบ้าง
ครับ มันต้องดูเจตนาในการที่เข้ามา <laughs> เขาจะเอาอะไร
ผมผมก็ไม่แน่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยากจะได้อะไร
อืมอืม อืม อืม
ก็คือหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้หรอกครับ
ครับ เท่ากับว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่รู้สิครับว่าสรุปแล้วที่เจออ่ะคืออะไรกันแน่
ใช่ครับไม่รู้เลยครับเพราะว่า
อืม
เอ่อเพื่อนมาอยู่ที่นี่นานแล้วนานมากแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือตอนนี้ย้ายออกไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
อ๋อคือไม่ได้อยู่แล้วแต่ตั้งแต่ที่เขามาอยู่อ่ะไม่เคยมีประวัติอะไรเลยนะเพราะคนที่บ้านไม่เคยเจอ
อืม อืม ถ้าจะบอกว่าเป็นเจ้าที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องไปดูที่ตรงนั้นก่อนว่า
แต่ผมเนี่ยมาเจอ
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นที่พักอาศัยตรงนี้เนี่ยมันเคยเป็นอะไรมาก่อน ใช่ไหมมันต้องไปไล่กันอย่างนั้นเลยนะ
อืม
แต่
โอ้แต่ตรงนั้นเป็น
แต่แค่เจอเจอแล้วเจอแล้วก็แล้วกันไปก็ก็แค่นั้นดีกว่า
เป็นตึกแถวเก่าแก่มากนะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออนะครับเพราะว่าคนจะเจออ่ะพี่ปู
ครับ
ดวงดวงมันจะเจอยังไงมันก็เจอ
ใช่ฮะ
คือถึงบอกไงว่าสถานที่เดียวกันไปสิบคน
ผมก็คิดอย่างนั้น
แต่เก้าคนไม่เจอเจอคนหนึ่งก็ถือว่าเนี่ยดวงคนเนี้ยที่เขาจะเจอผมว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันคือคนอื่นไปไม่เจอหรอกแต่พี่ปูถามว่าทำไมต้องเป็นพี่ปูที่เจอน้อยใจเพราะดวงไงครับ
อ่า ครับ นะ อืม
อืม ดวงคนเรามันจะเจออะ ดวงคนมันจะไม่เจอนะต่อให้ไปสถานที่ยังไงไปถึงที่เข้าไปทำทุกสิ่งทุกอย่างยังไงมันก็ไม่เจอ
ก็
เอออย่างอย่างไอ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 คนชื่อแจ็คอะ
ผมก็ว่าอย่างนั้น
ไอคนชื่อแจ็คเนี่ยมันทำทุกอย่างมานะมันก็ไม่เคยเจอและมันก็ไม่ได้อยากเจอ
ครับ นะฮะ
<laughs> เออใช่ครับผม <laughs> นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android